สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่BANKARARamen นะครับ เป็นมีฉายาว่าในปี สองพันแปด นะครับเขาได้มีฉายาว่าเป็นราเมนที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพนะครับ
ใช่ครับผมอ่าวันนี้ฮีโร่จะถือให้ดูนะฮะฮีโร่สั่งสั่งไป
สั่งทงคัตสึซุปนะครับ เออที่อันนี้ครับ
อ่าโอเคครับผม
กับอันนี้ครับ
อ่าได้ครับแล้วก็สั่งคาราเกะนะฮะ
แล้วก็สั่งคาราเกะครับ
ใช่ครับผมปกติเนี่ยฮีโร่ไปทาน
chicken น้ำนันบังครับ
ปกติฮีโร่ไปทานที่สุขุมวิทสามเก้าแล้วก็พารากอนนะฮะแต่วันนี้ฮีโร่คุงจะ มาทานไปไอคอนสยามเป็นครั้งแรกนะครับผม
ใช่ครับเจ๋งมากเลยครับ ผมสั่งทงคัตสึซุปเพราะว่า โอ้
ก็เป็นความชื่นชอบนะฮะนอกจากนี้ยังมีกระเทียมด้วยนะฮะเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีพวกขิงดองต่างๆเนี่ยฮะ
และนี่มีหมูชาชูแบบ
ใช่ครับที่นี่จุดเด่นของเขานะครับที่น้ำซุปแล้วก็หมูชาชูชิ้นใหญ่นะฮะ ในที่สำคัญเนี่ยคุณพ่อว่า
มีบังคาระทงคัตสึเออแล้วก็ เออ ซึกุเมนแล้วก็มิโซะซุป
ใช่ครับผม ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเย็นน้ำซุปแบบมิโซะอ่านะฮะน้ำซุปแบบกระดูกหมูต่างๆเนี่ยมีให้ลองนะนี่คือบรรยากาศโดยรวมเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
มิโซะซุปครับ เจ๋งมากนะครับ
หลังจากเราขึ้นเรือมาจากท่าเรือศรีพระยาเนี่ยก็ ฮีโร่คงเห็นราเมนก็ว่า อ่ะบอกพ่อว่า จะไม่จะทานเส้นก็ต้องทานอีกแล้ว นะฮะ คุณแม่หนีไปแล้วนะครับเพราะคุณแม่ไม่ชอบเส้นนะฮะก็เหลือแต่พ่อลูกที่ต้องมาหวดเส้นกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะรสชาติกันอย่างที่ใครเคยชิมแล้วก็คงจะทราบกันดีนะ
คร
นะครับผมั
บ
ครับ
เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ จ้าชาเขียวเย็นจ้า
อืม
ขอบคุณมากนะครับได้จ้ะขอบคุณครับอ่ารอเนี่ยถ้าอยากเห็นไหมว่า กรรไกรหรือเครื่องทำอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี มันจะมีผลตอนไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะมีผลตอน
เดี๋ยวเราลองมาดูครับตอนอาหารมา
ใช่ครับครับสวัสดีครับมีอะไรขำๆถามกันเล่นๆนะฮะฮีโร่คุงครับฮีโร่คุงถามคุณพ่อว่าไอ้ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมฮะฮีโร่คุงพอจะบอกคุณพ่อได้ไหมครับอ่ะ
เอาไว้บดกาลิกนะครับ อย่างที่คุณพ่อบอก
อ้าวรู้อีกรู้อีกจบแล้วรู้อีก ก็เดี๋ยวฮีโร่คุงถ้าอยากจะลองทำดูนะครับก็ง่ายๆนะฮะก็เอากรรไกรเนี่ยตัด
ถ้าเราเอาอันนั้นมาบดได้ไหมครับ
อ่าซองพลาสติก อ่ะจริงๆไม่จริงๆแล้วมันเป็นขิงดองนะฮะ
แครอท
ขิงดองพวกนี้อ่ะเนี่ยเราก็ใส่กระเทียมเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะฮะ
อ๋อมันไม่ใช่แครอทครับมันสีแดง
อ่าแล้วพอเราเราใช้แรงกดนิดนึงนะฮะ ปุ๊บเนี่ยกระเทียมก็จะถูกกดอัดบีบมาทางช่องนี้
เนื่องจากโควิดนะครับเขาเลยใส่
อ่าใช่ครับประเด็นนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเดี๋ยวลองทำดูนะฮะสนุกสนุก นี่นะฮะเดี๋ยวลองทำย่างตอนนี้เรายังไม่ได้ของนะฮะแต่นี้อย่าเพิ่งเล่นแต่นิชาเนี่ยเป็นเป็นเครื่องดื่มเนี่ยเป็น refill นะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่า เอ่อเนื่องจากเศรษฐกิจตอนเนี้ย ร้านอาหารอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้องบอกว่า ก็คือ
ไม่ทานบ่อย
เออไม่ทานบ่อยนะฮะแต่ว่าที่เราอยากทานเพราะว่าลูกชายชอบราเมนมากนะฮะตอนนี้ได้แล้วนะฮะได้แล้วแต่ไม่ใช่โต๊ะเรานะฮะต้องขอบอกก่อนว่าไม่ใช่โต๊ะเรา นะฮะเดี๋ยวลองมาลองดูกันนะฮะ
ครับเดี๋ยวดูหน้าอาหาร
จริงๆแล้วที่เรามาเนี่ยฮิโรคุงครับนอกจากหนึ่งเนี่ยเราจะมาดูความเป็นไปของธุรกิจแล้วเราก็ได้มาเรียนรู้ด้วยนะครับว่า
ใช่ครับว่าเพราะว่ามันเป็นเอ่อย่านธุรกิจมากๆครับ
ใช่แล้วว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเร็ว
อย่างที่คุณ ให้คุณพ่อเลยครับ
มันเปลี่ยนเทรนเร็วมากนะฮะบางอย่างเนี่ยมันมาตามกระแสเนี่ยแล้วมันมาก็ไปนะฮะฉะนั้นการลงทุนทำธุรกิจเนี่ยต้องใช้อะไรลูก
ต้องใช้เออสมอง
ใช่แล้วก็การเรียนรู้ตลาดแล้วก็ต้องศึกษาอยู่ตลอดว่าเทรนมันเปลี่ยนเร็วขนาดไหนนะถูกต้องนะครับผม
ประสบการณ์ ประสบการณ์ แล้วคุณพ่อเนี่ยอย่างที่ผมต้องเรียนรู้จากคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเคยมาทำงานที่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับคุณพ่อเนี่ยอยู่อยู่อยู่มาหลายเรียกได้ว่าทำธุรกิจมาเยอะนะฮะแล้วก็
ก็มาทำงานตรงนี้ด้วยครับ
ใช่ถูกต้องครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าพาฮิโรคุงมาเรียนรู้จากของจริงนะฮะเพราะว่าตำราอย่างนี้มันไม่เพียงพอแล้วอ้าวลองชาบาเล่ครับเดี๋ยวลองรอดูตอนอาหารมานะครับสวัสดีครับ
ลองชาบาเล่ อันนี้นะครับเป็นราคาสามร้อย สามร้อยสิบบาทหรือสามร้อยห้าบาท
สามร้อยห้าบาทครับ
ผมแบ่งกับคุณพ่อได้นะครับอันนี้เป็นเมนูของทงคัตสึนะครับ
คือไอ้จริงๆที่เราสั่งเดียวเพราะมันมีหมูชาชูเยอะหน่อยขอบคุณมากนะ
คาราเกะครับ
ใช่คาราเกะคาราเกะคาราเกะ นะครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ฮิโรคุงค่า กำลังจะลองทดสอบการหม่ำดูนะซึ่งจริงๆเราบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะแต่ว่าเนื่องจากเราต้องเข้าใจนะฮะว่าเป็นธุรกิจที่มันมาจาก คนไทยเนี่ยไปเอาแฟรนไชส์มานะฮะ จากญี่ปุ่นเลยนะฮะเป็นร้านเด่นร้านดังนะฮะเขาลือกันว่าอร่อยนักอร่อยหนานะฮะคือเราต้องบอกกันว่าเราไม่ถึงเราจะทานราเมนบ่อยมากนะที่สุขุมวิทสามเก้าหรือพารากอน
ไม่งั้นเขาจะได้ เขาจะได้ฉายาว่า
ใช่
ราเมนที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพเลย
ใช่เดี๋ยวที่ทุกคุณลองดูนะฮะว่าหนึ่งในสี่น้ำซุปของเขาเนี่ยเป็นยังไง
ลองดูนะครับว่า รอบที่แล้วนะครับปรากฏรอบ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 ธรรมดานะครับยังไม่เข้าชิงนะ
อืม
คือฮากาตะชนะไปก่อนนะครับแล้วเราจะเอามาเปรียบเทียบฮากาตะกับอันนี้
ใช่ อ่า BANKARA Ramen นะฮะ การกิตติศัพท์ของเขาเนี่ยกระฉุดกระชายเลยนะฮะแต่เนื่องจากเนี่ยเรายังไม่บดกระเทียมนะฮะเพราะว่าฮิโรคุงยังทานอยู่ แล้วราคามันค่อนข้างสูงเนี่ยคุณพ่อก็เลยขอสั่งชามเดียวพอนะฮะเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าเรา
แบ่งกันครับ
คุณพ่อคุณพ่อเป็นคนทานแต่ประหยัดไง
คุณพ่อครับ
คุณพ่อก็จะจะไม่ไม่ไม่เน้นการใช้จ่ายที่มันนั่นนะฮะยกเว้นแต่ว่าถ้าฮิโรคุงอยากทานคุณพ่อก็ จะมาเพราะปกติคุณพ่อก็ทาน หมอเนี่ยด้วยข้อจำกัดเนี่ยก็ไม่ให้คุณพ่อทานเยอะอยู่แล้วอันนี้เราสั่งแบบลดมันลดเค็มนะฮะ
ใช่ครับ
คือเราต้องบอกก่อนว่ามันมันกับเค็มเนี่ยไม่มีประโยชน์นะฮะฉะนั้นเราจะลดโซเดียมให้มากที่สุดเลยฮะที่หลังจากอเมริกาและยุโรปตื่นตัวกันมานานแล้วนะฮะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะให้ลดกันด้วยนะครับ
มันเค็มน้อยนะ สั่งเขาเลย
นะครับผม
บ้านเราเพิ่งตื่นตัวนะ
ใช่ครับผมแล้วอย่างที่บอกนะว่าคลิปเราเนี่ยไม่มีสคริปต์แล้วก็นึกจะถ่ายก็ถ่ายฉะนั้นบางอย่างการออกเสียงนะฮะอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะแล้วก็อย่างว่าประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีเราก็พูดไปตามที่คุณคำชินปากก็ต้องขอโทษด้วยชิมมาแล้วเป็นยังไงครับน้ำซุปอย่างแรกครับเส้นเป็นยังไงบ้าง
เส้นมีความนุ่มเหนียว
ใช่ครับแล้วน้ำซุปเป็นไงครับ ต้องชิมลองชิมน้ำซุปก่อนครับ
หอมทงคัตสึนะ
ลองชิมน้ำซุปก่อนนะครับ โอเคครับ น้ำซุปเป็นไงบ้างครับ เป็นไงสมคำเล่าลือไหมครับ
น้ำซุปเนี่ยชนะอากาตะ
โอเคแล้วเรื่องหมูชาชูเป็นไงครับ ชิ้นชิ้นของหมูชาชูเนี่ยเป็นไงฮะต้องบอกก่อน นี่นะฮะ
แต่เส้นฮากาตะชนะนะครับ
อ๋อแล้วแต่ความชอบนะฮะเพราะว่าอันนี้มัน เป็นอีกอีกอีก step หนึ่งไงอ่ะลองดูหมูชาชูคุณพ่อไม่ทานนะ
ลองเลยครับคุณพ่อ คุณพ่อลองเลยครับ
คุณพ่อไม่ทานนะฮะแล้ว
ที่นี่จะมันขอขออนุญาตเอ่อชมนิดนึงนะครับว่าที่นี่จะมันน้อยกว่า
โอเค
ฮากาตะ
โอเคครับอ่าลองดูนะครับอ่าจิโร่คุงทานหมูชาชูดู ลองทานดูนะครับ อ่านะฮะลองทานดูนะครับ ปกติถ้าคุณพ่อไปติดต่อธุระคุณพ่อก็ต้องทานนะจำเป็นนะเพราะว่า บางทีคนที่ไปคุยงานด้วยเขาชอบเราต้องทาน นะฮะ
คือผมว่า
เป็นไงฮะโดยรวม
สุดครับผมให้ห้าดาวเลยครับ
อ่าห้าดาวนะครับก็แสดงว่า
ถ้าเริ่มชิวผมห้าดาวเลยครับ
ก็เพื่อความเห็นเพื่อนเช่นกันกับคุณพ่อนะเพราะว่าปกติคุณพ่อทานที่สุขุมวิทสามเก้าและพารากอนนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยสาขานี้บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะฮะ
คุณพ่อลองชิมดูครับ คุณพ่อว่าไงครับ
คุณพ่อก็โอเคนะคุณพ่อโอเคแต่ว่าด้วยคนทานที่คุณพ่อเนี่ยทานแป้งกับอ่าเค็มเค็มมันๆมากไม่ค่อยได้เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น
วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เรามาชิม
เดี๋ยวคุณพ่อจะบดบดกระเทียมให้ฮิโรคุงดูแล้วก็ใส่ขิงดองนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
คาเกะ ครับ สวัสดีครับ กินตามสบายครับ
ครับสวัสดีครับ
สรุปนะครับ BANKARARamen วี เอส อากาตะราเมงอะไรชนะครับคุณพ่อ
โอ้และในความเห็นของลูกในฐานะเซียนราเมงลูกให้ใครชนะครับ
BANKARARamen ครับ
โอ้โหเฉือนชนะไปเพราะอะไรครับขอเหตุผลด้วย
เพราะว่าหมูเนี่ยจะมันน้อยกว่านะครับแล้วก็อืมเส้นเนี่ยจะมีความนุ่มมากกว่านิดหนึ่งนะครับ
เราต้องบอกก่อนนะครับว่าราเมงของBANKARAเนี่ยฮะเลือกได้หลากหลายเส้นนะฮะจริงๆนะฮะแล้วก็
ถึงแม้BANKARAนะครับเส้นจะเส้นจะนุ่มนะครับแต่ว่าบางฮากาตะก็จะนุ่มกว่าแต่ว่าหมูของBANKARAเนี่ยครับจะจะวันน้อยกว่านะครับแล้วก็BANKARAเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราเมงที่อร่อยในกรุงเทพเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ